เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผม Fock นะฮะอ่าแล้วในวันนี้เราก็จะมารีวิว โมเดล Anguirus นะฮะ ตามสัญญา คลิปนี้อาจจะลงช้าหรือลงเร็วก็เดี๋ยวดูกันอีกที มันมีคิวอัพลงอยู่นะ พอดีว่ามันมีรายการแทรกคือรายการเปิดกล่อง นะครับ ก็ ไม่เป็นไร ตามนี้ก่อนนะฮะ <laughs> เสียงเบาขออภัยนะ โอเค โดย Anguirus นะฮะ ไม่รู้มันจะละเอียดมากไหมนะ แต่ก็ขออภัยท่านผู้ชมแล้วกัน Anguirus ก็คือไดโนเสาร์สายพันธุ์ แองกิโลซอรัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อาจจะสายพันธุ์ใกล้เคียงกัน ที่โดนผลกระทบจากรังสีนิวเคลียร์นะฮะทำให้กลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ เดินสี่เท้า รูปร่างมีหนามคล้ายเม่นมีหางยาว นะฮะแล้วก็มีเขาบนหัว ก็โฟกัสหน่อยก็ดีนะ <laughs> โฟกัสหน่อยไหม ชื่อว่า Anguirus นั่นเองนะฮะ Anguirus เนี่ยปรากฏตัวในเอ่อปรากฏด้วยนะ <laughs> ปรากฏตัวใน Godzilla Raids Again นะฮะ เป็นคู่ปรับตัวแรกของ Godzilla เลยนะฮะ นี่ ตัวดีไซน์ที่ผมเอามานะฮะ มันจะไม่ใช่ Anguirus ในภาคนั้นนะฮะ มันจะเป็น Anguirus ยุคหลังแล้วนะฮะ รุ่นที่สองหรือเปล่า ในยุคโชวะ นะครับ ก็คือ Anguirus ที่เป็นพันธมิตรกับ Godzilla นั่นเอง นะครับ คือผมชอบมากเลยนะ Anguirus โชวะ คือแบบเป็นไคจูที่ ไม่มีพลังอะไรมากแต่แบบก็ ก็สู้อ่ะ คือใจมันสู้มากเลยนะผู้ชมนะฮะ ก็เป็นการรีวิวนะฮะประมาณนี้ ที่ผมถืออยู่มันคืองานน่าจะกาชาปองนะฮะ ตัวจะเล็ก นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของจุดขยับนะครับ ก็มีส่วนหัวนะฮะนี่ผมขยับไปดู ส่วนหัวนะฮะเอ่อส่วนเท้ากับมือเนี่ย ส่วนแขนนะฮะมันจะติดกันเลย มันจะเป็นส่วนหนึ่งไปเลยนะฮะขยับไม่ได้ ในสายตาผมตอนเนี้ย <laughs> ใช้คำว่าในสายตา มันดูเป็นสีดำนะ แต่ในวิดีโอมันออกเขียวๆ แล้วก็หางนะที่ขยับได้ประมาณนี้ Anguirus ฮะ ไม่อยากลองทำเสียงเลย เอ๊ <laughs> โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ที่จริง Anguirus ก็มีหลายดีไซน์แล้วนะ มีดีไซน์ของเอ่อ ยุค มิเลเนียมนะฮะ เฮเซไม่มีเนาะเหมือนจะมี concept art อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็มียุคนั่นแหละ ยุคมิเลเนียม แล้วก็เรวะก็มีในอนิเมะ Singular Point นะ อืม ที่ผมมีก็มีตัวนี้กับยุคมิเลเนียม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ผมจะลองรีวิวตัวโชวะไปก่อน ถัดจาก Anguirus คืออะไรนะท่านผู้ชม มอทราหรือคองนี่แหละคองอุชวะผมไม่มีฮะ อาจจะเป็นมอทราในวิดีโอถัดไป นะครับ เออมอทรามันเป็นงานฉากด้วยต้องรีวิวเป็นฉากคู่กับก็อดซิลล่าด้วยเอ้ยแอบจิ้นกันเบาๆคู่นี้นะฮะ คือ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าดีกว่านะโอเคเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่รับชมและติดตามกันนะครับกดไลค์กันด้วยผมใจชื้นมากมีกำลังใจในการทำคลิป แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้ตัดต่อนะฮะก็คือไม่ค่อยมีเวลานั่นเองมันอาจจะเป็นข้ออ้างนะแต่ก็แต่จริงๆก็นั่นแหละผมก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่รับชมรับฟังและติดตามนะ ขอให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ไวๆผมจะได้เปิดรายได้สักที ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะก็ก็มีหวังกันต่อไปนะบ่นทุกคลิปเลยอุ้ยเมื่อกี้มันหลุดหลุดหลุดโฟกัสมัวแต่พูดไม่ได้มอง อุ้ยขออนุญาตนะท่านผู้ชมคัน โอเคมาแล้วเอา Anguirus ไปเกา บ้าบอมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะนี่ขนาดบ่นๆแล้วก็จะสี่นาทีแล้ว ก็เจอกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะจะเป็นการรีวิวตัวอะไรก็หรือเป็นรายการเปิดกล่องหรืออย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันตอนนี้มีอยู่สองรายการคอนเทนต์หลักหากินของเรา <laughs> นะครับ โอเคไว้เจอกันสวัสดีครับโอ้เย่